แอร์คือแอร์เย็นมากนะคะ ตรงนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถปรับแรงลมนะคะ อุณหภูมิได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นี่ปรับง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยของเขาค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็เปิดเสียงขึ้นลงนะคะ ปรับ track ได้หมดเลยนะคะ อยากฟังช่องไหนคลื่นไหนนะคะ รับสายวางสายตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นรถนะคะ สีบรอนซ์เงินหรือเราเรียกว่าสีเทานั่นแหละนะคะ ตามหน้าเล่มนะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะคะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาหาเราได้นะคะ เรามีร้านครัวซองน่ารักน่ารัก สิบหก ครัวซองอยู่ตรงนี้ค่ะ พร้อมคาเฟ่ให้เช็คอินกันแบบน่ารักน่ารักด้วยนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอยินดีที่ได้รู้จักนะคะ อยู่กันที่นี่นะคะ อยู่เป็นครอบครัว พี เอส Auto กันนะคะ วันนี้เราก็จะพาดูรถนะคะ คุณภาพดีๆอีกหนึ่งคันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ ต้องแจ้งว่าถ้าใครอยู่ไกลนะคะ เห็นรถแล้วถูกใจนะคะ เราก็สามารถนะคะเซ็นเอกสารนะคะ ข้ามจังหวัดได้นะคะ ง่ายๆว่าเรามีเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศนะคะ เราไปส่งนะคะ เราไปเซ็นเอกสารถึงที่ใช้เวลานะคะ สั้นๆง่ายๆเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำมากแล้วทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะคะ แอร์ให้เพื่อนๆไปในตัวด้วยนะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด Toyota Yaris Ativ นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ออโต้ ใครตามหาอยู่บ้าง คันนี้พิเศษสุดๆเลยนะ เป็นรถไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่หมื่น กว่าโลนะคะ พร้อม book service นะคะ ติดรถมาให้แล้วนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ ทุกอย่างคู่มืออยู่ในนี้แล้วนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ ค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ดูแลให้หมดนะคะ นี่พวงมาลัยของเขาค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็เปิดเสียงขึ้นลงนะคะ ปรับ track ได้หมดเลยนะคะ อยากฟังช่องไหนคลื่นไหนนะคะ รับสายวางสายตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ที่พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ให้นะคะ คู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะดีไซน์แบบว่าปุ่มกดมีจอแสดงผลตรงนี้นะคะ มีช่องเสียบแผ่น ซี ดี ให้ด้วยนะคะ จะทูนหาช่อง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะคะ ไม่ใช้ก็ปิดลงมาแบบนี้ง่ายๆนะคะ ดูเรียบสบายตานะคะ นี่แล้วก็ช่องแอร์คือแอร์เย็นมากนะคะ ตรงนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถปรับแรงลมนะคะ อุณหภูมิได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นี่ปรับง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ เกสใส่ของมีมาให้แล้วนะคะ ช่องแอร์ก็ดีไซน์สวยๆนะคะ มีเดือยลายเส้นโครเมียมแบบนี้ให้รถมีความดูหรูขึ้นไปอีกนะคะ นี่คันนี้นะคะก็ขับเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ได้ขับสบายๆนะคะ มีที่วางแก้วตรงนี้ให้ถึงสองตำแหน่งเลยนะคะ มีที่พักแขนให้นะคะ เกสใส่ของตรงนี้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะภายในตอนนี้ก็แอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะเบาะของเขานะ นี่อยู่ในสภาพดีสภาพเดิมแบบนี้นะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้าลายสวยๆนะคะ เป็นชุดเดียวกันนะคะ ทุกที่นั่งเลยนะจ๊ะอ่าด้านบนนะคะก็จะมีไฟกลางเก๋งมาให้ ไฟหน้าเก๋งนะคะ กดเปิดได้ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ในส่วนของม่านบังแดด นี่นะคะ เปิดกระจกสไลด์ได้ด้วยนะจ๊ะไหนดูฝั่งนี้มีหรือเปล่านะคะ ฝั่งนี้ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะในใครที่แบบมีรายได้ หมื่นสามพัน ขึ้นไปนะคะ ยังไม่รู้จะออกคันไหนนะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถยอดนิยมขายดีในตลาดเลยนะ Toyota Yaris นะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Ativ นะคะ อีกทางเลือกหนึ่งนะคะของเครื่อง พันสองร้อย นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆ สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ หกพันหกร้อยเก้า บาทนะคะ หรือใครจะผ่อนเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ เรามีทั้ง ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี ได้หมดเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ราคาพิเศษจบสดที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ เก็บเงินสดเงินดาวไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ออกรถแบบไม่ต้องดาวกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวพลอยพาดูรอบนอกกันบ้างนะคะ รอบนอกเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ ก็เป็นรถนะคะ สีบรอนซ์เงินหรือเราเรียกว่าสีเทานั่นแหละนะคะ ตามหน้าเล่มนะ กระจังหน้านะคะโฉมใหม่สวยๆแบบนี้เลย คันนี้ก็จะเป็น Yaris Ativ นะคะ เป็นรถนะคะสี่ประตูนะคะ ล้อเดิมศูนย์นะคะยางใหม่ด้วย กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมี Yaris นะคะ Ativ นะคะ เป็นฟอนต์มาให้นะคะ เป็นตัว E มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง สอง ตำแหน่งนะคะ ภายในเรามีอุปกรณ์ เอส โอ เอส นะคะ อย่างอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ ถ้าอยากออกรถแล้วนะคะ โทรหาเราได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ สงสัยตรงไหนอาชีพอะไรออกได้บ้างนะคะ ทักมาคุยมาปรึกษาได้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมว่าออกรถกันง่ายๆที่นี่นะคะ ที่บ้าน พี เอส Auto บ้านสวนตรงนี้ค่ะ